สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 3 สิงหาคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,265.96 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,266.97 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,258.80 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,262.81 อ่อนตัวลงมาประมาณ 3.39 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นักลงทุนในตัวตลาดทองคำจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐเพื่อใช้ชี้นำราคาทองคำ หลังจากคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือ FOMC มีความเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายการเงิน ทั้งนี้แนะนำติดตามการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือ BOE เพิ่มเติมในวันนี้ แม้ว่าจะมีแนวโน้มว่าจะคงอัตราดอกเบี้ย แต่อาจจะเห็นสัญญาณบ่งชี้ว่าใกล้จะคุมเข้มนโยบายการเงิน ซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จะเริ่มต้นคุมเข้มนโยบายการเงินในอนาคตเช่นกัน ทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวอาจจะกลับมาหนุนสกุลเงินปอนด์และสกุลเงินยูโรให้แข็งค่าขึ้น จนส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในระยะสั้น ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากโพลคาดยูโรมีแนวโน้มปิดตลาด ในปีนี้ในแดนบวกโดยจับตานโยบายของ ECB รอยเตอร์เปิดเผยผลสำรวจในวันนี้ว่ายูโรต่อดอลลาร์มีแนวโน้มปิดตลาดในสิ้นปีที่ระดับ 1.15 ดอลลาร์ แข็งค่าขึ้นจากระดับ 1.05 ดอลลาร์ในช่วงสิ้นปี 2016 โดยมีความเสี่ยงที่ยูโรจะปรับตัวสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ โดยยูโรได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จะเริ่มต้นปรับลดขนาดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มจากสหภาพยุโรปลั่นพร้อมตอบโต้หากมีการคว่ำบาตรรัสเซียจะกระทบผลประโยชน์ของตัว EU ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่าสหภาพยุโรปหรือ EU พร้อมจะดำเนินมาตรการตอบโต้อย่างเหมาะสมหากการคว่ำบาตรรัสเซียโดยสหรัฐส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์โดยรวมของกลุ่มประเทศสมาชิกของ EU การแถลงการณ์ของคณะกรรมการแสดงถึงความพอใจที่สภาคองเกรสได้ปรับลดข้อกำหนดบางด้านในร่างมาตรการคว่ำบาตรให้มีความรุนแรงน้อยลงหลังจาก EU ออกแสดงความวิตกกังวลและเป็นการส่งสัญญาณเตือน ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่แข็งแกร่งและเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางสกุลเงินยูโรหลังจากผลสำรวจ PMI ภาคธุรกิจขยายตัวในเดือนกรกฎาคม ผลสำรวจพบว่าภาคธุรกิจของยูโรโซนขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงครึ่งปีแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลงเล็กน้อยจากช่วงเดือนมิถุนายน อย่างไรแล้วก็ตามภาวะการชะลอตัวในเยอรมนีและฝรั่งเศสกระทบภาคธุรกิจเพียงเล็กน้อย ทั้งนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ขั้นปลายโดยคอมพอสิตและมาร์กิตมีการเปิดเผยว่าดัชนีอยู่ที่ระดับ 55.7 ในเดือนกรกฎาคม ลดลงจากระดับ 56.3 ในเดือนมิถุนายน แต่ข้อมูลดังกล่าวยังคงบ่งชี้ว่าดัชนีอยู่เหนือระดับ 50 ซึ่งเป็นการแบ่งแยกระหว่างการขยายตัวและหดตัว และแนวโน้มโดยภาพรวมในระยะครึ่งปียังถือว่าค่อนข้างสดใส การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ 6 โมงเย็นวันนี้ธนาคารกลางอังกฤษจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 1 ทุ่ม 30 นาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์ 3 ทุ่ม ISM เปิดเผยดัชนี PMI เวลาเดียวกันยังมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อภาคโรงงานประจำเดือนมิถุนายน การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,261 1,254 และ 1,244 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,278 1,287 และ 1,296 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หลังจากราคาทองคำไม่สามารถทะลุแนวต้านโซนระดับ 1273 ถึง 1278 ได้ จึงเห็นการย่อตัวลงมาเคลื่อนไหวใกล้ระดับ 1,261 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้อาจจับตาโซนดังกล่าวเพราะหากราคาหลุดจะมีแนวรับถัดไประดับ 1,254 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรแล้วก็ตามยังแนะนำนักลงทุนจับตาในส่วนของโซนแนวรับดังกล่าว หากสามารถทรงตัวหรือรักษาฐานได้ แนะนำเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้น เพื่อหวังทำกำไรจากการดีดตัวบริเวณโซนแนวต้านอีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ